วันนี้เราจะมาเรียนการอ่านนาฬิกานะคะ โดยเราจะอ่านเข็มสั้นและเข็มยาว ในที่นี้ครูรู้แล้วแหละว่านักเรียนอ่ะ พอที่จะอ่านได้แล้ว เพราะฉะนั้นวันนี้ก่อนที่เราจะเรียนเวลาในชีวิตประจำวัน เราจะมาเล่นเกมกันก่อนนะคะ ขอตัวแทนกลุ่มละสองคนค่ะ มาเป็นกลุ่มสีส้มนะคะ สีเหลืองส่วนอันนี้จะเป็นกลุ่มสีน้ำเงิน ตกลงกันแล้วเรียบร้อย ใช่ไหมว่าใครจะอยู่กลางวันกลางคืน โอเคเนาะอ่ะรูปแรก เวลาเท่าไหร่คะตอนเช้า ตอนเช้าเราจะอ่านว่าอะไร สี่จุด ห้าศูนย์อ่ะวิ่ง คนที่เอากลางวันไปเอา สี่จุดห้าศูนย์มาค่ะ
สี่จุดห้าศูนย์ไก่ ไป ขา
อ้าวใครถึงก่อนได้คนนั้นนะคะ
กูเตะก่อนมาดีอ่ะ
โอเค กลางคืนไปเลยค่ะ กลางคืน
โอ้
เริ่มเวลากลางวันวิ่งเลยค่ะ ไปไปไป กลางวันกลางวัน เป็นน้องเพลง สีเหลืองไปเอ่ยมาค่ะ มาอ่ะมีนา สีฟ้าใครดี สีฟ้าครั้งที่หนึ่งสีฟ้าครั้งที่สอง โอเค สีฟ้าเป็นสีนะคะ อ้าวอย่าเพิ่งมองจอคุณครูบอกแล้ว สมาชิกในกลุ่มนะคะ บอกเพื่อนได้นะคะ ช่วยเพื่อนได้เพราะมันคือทีมของเราหนึ่งหันหน้ากลับไปก่อนคุณบอกสอง สามดูเวลาค่ะ ดูเวลาค่ะ กลางวันค่ะ
พี่เที่ยงคืน
เวลาตัวต่อไปนะคะหนึ่งหันหน้ากลับไปสองสามค่ะเวลาค่ะเวลาค่ะ ไม่ใช่ค่ะ สิบยังไม่ใช่ค่ะ อ่ะนับได้แล้ว อ่ะเวลาที่เพื่อนแตะถูกไหมกลางวันคืออะไรคะหกจุดหนึ่งห้าโลกลางคืนสิบแปดจุดหนึ่งห้านั่นหมายความว่าสีส้มจะเป็นสี่คะแนนสีเหลืองสองสีฟ้าสองนะคะอ่ะอีก อ่ะขอให มพร้อมไหมคะเพื่อนใครพร้อมไหมเพื่อนใครไม่อนุญาตให้เลือกช่วยเพื่อนนะแต่บอกได้ว่าอยู่ตรงไหนบอกค่าช่วยได้นะหนึ่งสองเริ่มค่ะ ไปถึงสองเรียงเลย ขาฝั่งนู้น ไปได้ก่อนลูก เดี๋ยวมาเก็บ แล้วเวลาฝั่งนู้นถูกไหมถูกไหมคะไม่มันควรเป็นเวลาเท่าไหร่สิบสิบเท่าไหร่สิบสามคนห้าใช่ไหมคะนั่นหมายความว่าข้อนี้ผิดในเวลากลางคืนนะคะอ่ะสามข้อค่ะ เอาเลยอีกคนนึงดูเวลาด้วยเวลาคนไปครับ อ่ะเวลาถูกต้องไหมคะถูกไหมถูกเพราะฉะนั้นตอนนี้กลุ่มไหนชนะได้กี่คะแนนคะสีเหลืองได้กี่คะแนนสองสีฟ้าได้กี่คะแนนสี่นั่นหมายความว่าคะแนนเป็นเอกฉันท์ที่ได้ที่หนึ่งคือสีส้มออกมาเป็นสีฟ้าและสีเหลืองนะคะอ่ะต่อไปเราจะเรียนเวลา ค่ะ อ่ะต่อไปนะคะเราจะมาเรียนเวลาในชีวิตประจำวันของเรา เหตุการณ์ที่หนึ่ง ตื่นนอนตอนเช้า นักเรียนตื่นนอนตอนเช้ากี่โมงให้นักเรียนเขียนลงไปในกระดาษของตัวเองก่อนนะคะ ยกตัวอย่างเช่นมีนา มีนา ตื่นนอนกี่โมงคะ เจ็ดโมงเท่าไหร่นะ เจ็ดโมงสี่สิบมาโรงเรียนทำได้อย่างไร
เจ็ดโมงจุดศูนย์สี่ วันนี้ผมตื่นเร็ว ผมตื่นหกโมง
อ่ะ
ตื่นหกโมงหาสี่วันนี้ตื่นเร็ว
คุณครูจะเทียบนาฬิกาให้ดูนะคะ
กินหมูแล้วแม่ คุณตื่นเจ็ดโมงวันปกติเนาะ
ตื่นนอนตอนเช้า เจ็ดโมงสี่สิบเข็มสั้นมีนาจะอยู่ตรงไหนคะ จะอยู่ตรงเลยเจ็ดโมงขึ้นมาหน่อยใช่ไหมคะเข็มยาวของมีนาจะอยู่ตรงไหน จะอยู่ตรงเลขแปดใช่ไหมอลังการมากแม่แบบนี้ใช่ไหมคะ อ่ะแล้วถ้าสมมติเปลี่ยนคน เป็นใครดีเป็นจีจังเมื่อเช้าจีจังตื่นนอนกี่โมงคะ ฮะเจ็ดโมงตรงใช่ไหมแปลว่าเข็มสั้นจีจังจะอยู่ตรงเลขเจ็ดเข็มยาวจีจังจะอยู่ตรงเลขสิบสองต่อมาสถานการณ์ต่อไปนะคะสถานการณ์ที่สอง สถานการณ์ที่สองก็คือรับประทานอาหารเช้าตอนกี่โมง รับประทานอาหารเช้าตอนกี่โมง โอชิเมื่อเช้าทานข้าวเช้ากี่โมงคะ โอชิไม่ทานข้าวเช้าเมื่อเช้าใครทานข้าวเช้าบ้าง อ่ะน้ำเหนือเมื่อเช้าทานข้าวเช้ากี่โมงคะ น้ำเหนือบอกว่าน้ำเหนือทานข้าวเช้าหกโมงครึ่งนั่นหมายความว่า เข็มสั้นของน้ำเหนือจะอยู่ตรงเลขอะไร เข็มสั้นของน้ำเหนือจะอยู่เลยเลขหกขึ้นมาใช่ไหมคะเข็มยาวของน้ำเหนือจะอยู่เลขอะไรคะ น้ำเหนือบอกว่าน้ำเหนือกินข้าวเช้าหกโมงครึ่งนั่นหมายความว่าเข็มยาวของน้ำเหนือทานข้าวเช้ามาไหมคะ พี่ดอนทานข้าวเช้ามาไหมพี่ดอนทานข้าวเช้ากี่โมงเมื่อเช้า ฮะ หกโมงครึ่งอ่ะหกโมงครึ่งเหมือนกันแปลว่าเข็มสั้นพี่ยอจะเลยเลขหกมาเข็มยาวจะอยู่ตรงเลขหกนะคะต่อไปสถานการณ์ที่สาม มาโรงเรียนตอนเช้าใครมาโรงเรียนกี่โมงเขียนบอกให้คุณครูเดี๋ยวครูจะสุ่มถามนะคะมาโรงเรียนตอนเช้า มาโรงเรียนตอนเช้า อ่ะ มาริวันเมื่อเช้ามาริวันมาโรงเรียนตอนเช้ากี่โมงคะ ตอนเช้ามากี่โมงนะ เจ็ดโมงสิบเอ็ดนั่นหมายความว่าเข็มสั้นของจะอยู่เลยเลขหกเลขเจ็ดมาเยอะไหมไม่เยอะอันนี้จะเป็นเข็มสั้นนะคะสีน้ำเงินเข็มยาวครูจะให้เป็นสีแดง มาริวันบอกว่าสิบเอ็ดถูกต้องไหมนั่นหมายความว่ามันจะเลยเลขสองมาไกลไหมคะเข็มยาวนิดเดียวใช่ไหมคะ อ่ะนี่ ใครอีก ข้าวหอมเมื่อเช้าข้าวหอมมาโรงเรียนกี่โมงลูก ฮะ เจ็ดโมงสี่สิบห้านาที เข็มยาวข้าวหอมจะอยู่เลขไหนคะเข็มยาวข้าวหอมอยู่เลขไหนคะวันนี้ ข้าวหอมบอกว่ามาโรงเรียนเจ็ดโมงสี่สิบห้านั่นหมายความว่าเข็มยาวจะอยู่ตรงเลขไหนคะ เลขเก้า โอเคไหม อ่ะเหตุการณ์ต่อมา ทำความสะอาดห้องเรียนตอนเย็นทำความสะอาดห้องเรียนตอนเย็นนั่นหมายความว่าหนูทำความสะอาดห้องก่อนกลับบ้านนั่นเองนะคะก่อนเลิกเรียนหนูทำความสะอาดกี่โมงเขียนบอกให้คุณครูด้วยนะคะ ทำความเย็น อ่ะเขียนทำความสะอาดห้องเรียนตอนเย็นห้องสามของเราทำความสะอาดตอนเย็นกี่โมง บ่ายสามจุดสองห้ามันเป็นแบบนี้นะคะสิบห้านาฬิกายี่สิบห้านาทีใช่ไหมคะบ่ายสามใช่ไหมนั่นหมายความว่าเข็มสั้นอยู่เลขไหนเข็มสั้นจะอยู่เลขสามออกมานิดนึงสองห้าหรือสิบห้านาฬิกายี่สิบห้านาทีเข็มยาวอยู่เลขอะไรคะเลข เลขสี่มันคือยี่สิบยี่สิบห้าก็ต้องเป็นเลขห้านะคะอ่ะเหตุการณ์สุดท้าย คนที่สามกลับบ้านตอนเย็นใครกลับบ้านถึงกี่โมงก็บอกคุณครูด้วยนะคะกลับบ้านตอนเย็นนั่นหมายความว่ากลับบ้านกี่โมงแต่ละคนถึงบ้านเวลาไม่เท่ากันนะหรือเปล่า กลับบ้านตอนเย็นถึงบ้านกี่โมง อ่ะสุ่มถามเลยนะคะ ขออนุญาตถามสองคนคนที่หนึ่งอย่างพี่อีฟพี่อีฟกลับถึงบ้านกี่โมงลูก
บ่ายสาม
บ่ายสามห้าสิบห้าเราจะเขียนเป็นสิบห้านาฬิกาจุดห้าสิบห้านาทีใช่ไหมคะบ่ายสามสี่สิบห้านั่นหมายความว่า นั่นหมายความว่าเข็มสั้นจะอยู่เลขสี่ยัง ยังไม่ถึงเลขสี่ถูกต้องเข็มยาวล่ะเข็มยาวอยู่เลขอะไรอยู่เลขสิบเอ็ด ขอสุ่มถามอีกหนึ่งคนใครที่โรงเรียนไม่เยี่ยมสักทีตอนเลิกเรียนถึงบ้านกี่โมง ตอบมาเลยอ่ะถึงบ้านกี่โมงลูก เพื่อนตอบว่ายังไงคุณเอก บ่ายสามสี่สิบเจ็ด เราก็จะเขียนเป็นสิบห้านาฬิกาจุดสี่เจ็ดนาทีนั่นเองใช่ไหมคะสี่เจ็ดเพื่อนจะมีเวลาที่เป็นตัวเลขย่อยนั่นหมายความว่าเพื่อนอาจจะดูนาฬิกาดิจิตอลนั่นเองนะคะนาฬิกาดิจิตอลมันสามารถแบ่งย่อยให้ได้ใช่ไหมหรือบางคนดูเป็นโทรศัพท์ ก็จะเป็นเวลาดิจิตอลเช่นเดียวกันนะคะอ่ะแล้วเข็มยาวของคุณอาเนี่ยต้องอยู่ตรงไหนคะ
หน้าโรงเรียน
เข็มยาวของอาถึงเลขสิบไหม ไม่ถึงถือว่าเลยเลขเก้าไหมคะ เลยแต่ไม่ถึงเลขสิบนะคะ อ่ะ กิจกรรมสุดท้ายคุณครูจะให้นักเรียนมาหยิบกล่องที่คุณครูเตรียมให้กลุ่มละหนึ่งกล่องนะคะ แล้วค่ะ เวลาอ่านได้ไหมนะคะ แล้วถ้าเป็นเวลากลางคืนอ่านได้ไหม โอเคค่ะกลุ่มนี้ยอดเยี่ยมมาก ตัวอย่างในการที่นักเรียนจะยกตัวอย่างวันนี้คืออะไรคะ เวลาเช้าคือเท่าไหร่ ถ้าเกิดเป็นเวลากลางคืนล่ะ โอเคค่ะ สามารถสรุปได้ว่านาฬิกามันจะวนวนทุกๆกี่นาทีคะไอ้กี่ชั่วโมงสิบสองชั่วโมงใช่ไหมคะพอเป็นสิบสามก็จะไปชี้ที่เลขหนึ่ง สิบสี่ก็จะเป็นเลขสอง สิบห้าก็เป็นเลขสามวนไปเรื่อยๆนะคะเพราะฉะนั้นจะสรุปได้ว่าเวลาแบ่งกลางวันกลางคืนแบ่งที่สิบสองนาฬิกานั่นเองนะคะ